ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดกะเดินทางมาอยู่ที่ภูมิปู่แสนคำนะคะแอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางนะคะอยู่ที่ภูมิปู่แสนคำเนาะค่ะตัวเลขงวดที่ผ่านมานะคะหลุดยางละแต้มนะคะท่านผู้ชมใกล้เคียงนะคะ ตัวเลขเนาะค่ะ แม่หน่อยเพิ่นจุดธูปนะคะได้ หนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าสามเนาะค่ะ หวยก็ออกหนึ่งสี่ กับเก้าสี่นะคะท่านผู้ชม หลุดไปยางละแต้มเฉียดฉิวไปยางละแต้มนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดกะพาท่านผู้ชมมาตามต่อเนาะค่ะ ตัวเลขจากภูมิปู่แสนคำนะคะเพราะว่าตัวเลขของปู่นี่ก็ ส่วนมากเข่าหลายก็หลุดนะคะ กลับมาไปเบิ้งไปฟังน้ำกันเนาะค่ะว่า ตัวเลขของภูมิปู่แสนคำในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปู่เพิ่นจะให้ตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางนะคะ สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีจ้าแม่หน่อย
งวดนี้แม่เป็นไงแม่ฝันดีไปจ้าไม่ฝันไป
จุดแล้ว
โอ้จุดธูปบ่
ค่ะจุดแล้วหมู่บ้านนี่ ได้ สิบ่จุดอีกค่ะนะเพราะว่าต่อไปคือสิไปเอา
อืม
วัดโพชุ่มน้ำพังรถค่ะนะคือสิไปร่วมเพิ่น
เพราะว่าขันจุดหลายเทียมันก็จะเป็นเลขหลายตัว
มันมันเลขหลายตัวหลายหางหั่นนะ
ค่ะ
ว่ามันรู้สึกหั่นนะ ตอนนี้ก็เลยว่าจุดแล้วก็สิบอก หั่นนะคือเอาตัวเดียวเลยหั่นนะ เอาตัวเดียวกันรถ
แม่นผู้ใดมากก็ให้มันได้เลขตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
คันเพิ่นใส่ถือมัน
ก็มันก็ต้องถือขึ้นว่าสิได้อยู่หั่นล่ะเพราะว่าหมู่บ้านนี่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอย่างอยู่ไปไสกะ
เอาปาฏิหาริย์แบบใดเว้าสู่ฟังให้แม่
เอาปาฏิหาริย์หลังจากที่เลี้ยงไว้แล้วแม่นบอกเลยเฝ้าไปนาพัง
จ้า
เฝ้าไปเพ่นนั่นแหละไปวัดนาพัง พ่อเนี่ย พ่อจันเนี่ยแล้วได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่เถียงหน้าตามตามตามแล้วว่ามันยัง ว่ามันสิขโมยบ่ว่าสรุป หมาเห่าน่ะแล่นน้ำตามคือเสียงคนตกน้ำเนี่ยอยู่ในห้วยหั่นน่ะ
อยู่ห้วยนี่
จ้าเราก็เลยว่าโอ้ปูเพิ่นมากินเครื่องเซ่นไหว้แล้วหั่นนะ
จ้า
เป็นตามแล้วบัดนี้เสียงความฝัน <coughs> นักเสียงความฝันเนาะ ก็มีแม่นี่ก็แม่ชี้แม่ดวงกับพ่อเนี่ย คันฝันก็คือเลขเขาคันบ่ฝันก็เลขเขาด้วยหั่นนะ มันคือนั่นซื่อๆอยู่ทุกคนแสดงว่าเลขสิเขาเลขงวดนี้ก็จุดได้โอ้งามอีหลีอยู่ คือวันสิอันแล้วล่ะ <laughs>
หืมก็สิอ่านไว้แต่แม่
ห่วย ตังเด้อ วันที่แปดเนาะเด้อ โอ้สิบหกสักตัวโอ้
เอามันหยังก็เป็นวันที่แปดละแม่
เออจักหลงหลงค่ะ เนี่ย ได้ห้า เจ็ด เก้าเลยนะว่านเนี่ย
หืม
ห้าเจ็ดเก้า
อ่า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเห็นอยู่บอกโม่อยู่หน้าปูสีบะขาวจ้ะนี่
อ่าเนี่ย ได้หาเจ็ดเก้าโหลดหมู่บ้านเนี่ยนะนะ ถูกกระทายไว้อยู่แต่ว่าถูกมันก็เป็นคุ้มเครือแต่ว่า ซุ่มคักๆแล้วก็หาเจ็ดเก้าคือเก่าแม่ก็มาเสียงสลับกันนี่หกปองเนาะ หาเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ด เก้าเก้าเจ็ด กับฝันดูจะกับไปไปมามาบ้านเลยกะตัดจักตัวอยู่ในนี่เพราะว่ามันเล็กงามลูกตัว
ครับให้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะคือกลับอยู่ในเนี่ย
จ้ะ
ครึ่งวันนี้นี่นี่เป็นคอบนนะ จ้ะจ้ะ
โอ้แม่หน่อยขอบน
ค่ะขอบน สามตัวบนรถหานะขอนะจ้ะ
จ้ะ
เนี่ย
แล้วแม่ว่าสิบ่จุดอีก
ว่าสิบ่จุดอีกค่ะ ก็แต่ว่าตอบอันก็สิเสื้อผ้าอยู่ว่าโค้งสุดท้ายคือสีขอเลขล่างสินะคะ
อ๋ออันนี้เอาสามตัวบนไป
เอา เอาสามตัวบนก่อนไปฝันซื้อก็มานั่งเหลืออีกหลายอยู่ดอก
อ่า
ประมาณพุ่นละวันที่สิบสาม สิบสามพร้อมกันกับนายพังพุ่นละ
จ้ะ
แต่ว่าเสียวก้อนเพิ่นอยู่
เราค่อยสิไปร่วมน้ำเพิ่นมาแม่
<laughs> ค่ะ อ่าสุขภาพดีก็สิไปร่วม สุขภาพบ่หายก็เพราะว่ามันสิได้ไปหาหมออยู่คือกันหันนะ ก็คือว่าสิจุดก้อนเพิ่นอยู่ เลขล่างเพราะมันขอม ทุกครั้งมันบ่พลาดนะคันเฮาเล่นซ้ำนี่นี่มันก็สิ เข้าขึ้นเฮาลงเนาะ มันก็สิได้หลุดเด้ อันนี้เฮาบ่ขึ้นบ่ลงเฮามีแต่จังได๋เล่นเลขว่าโตโพดหั่นนะ <laughs> คือมั่นใจในตัวเองสูงโพดหั่นนะอีหยังก็ได้ มันก็เลยนั่นนะ
แต่ว่าก็เสียดสิวคักเนาะ
ค่ะ ตอนนี้มาฝันช่วงนั้นมาฝันได้หาหนึ่งเก้าคุณนี่เขียนเป็นเลขไทยงวดก่อนเนาะเนี่ยงวดที่แล้วนะ
ปาดเลขคืองามแท้
หานะงวดก่อนหานะเนี่ยอันที่แม่สรุปโค้งสุดท้ายจ้ะ
โอ้นี่งวดก่อน
เขาขอได้สามหนึ่งเก้ามาเขาจุดถูกงวดที่แล้วหานะ
โอ้ แมนแมนสามหนึ่งเก้าครับ
จ้ะ สามหนึ่งเก้าบัดนี้มาฝันย่ำขึ้นเพิ่นมาเขียนให้หาหนึ่งเก้าองสินะ ขันบ่มีขวดห่วยมันก็เป็นสี่หนึ่งเก้าคือสิได้
โอ้ยขันโมมีขอดเนาะไม่หน่อยเนาะ
จ้ะ อันนี้มันแบบมีขวดนะ
ได้บนล่างเลยนะถ้าบ่มีขอด
อืม
จ้ะเนี่ยอันคือความฝันอันเบาความฝันความเดิมที่แล้วนะคะ
จ้ะ
เบาความเดิมที่แล้วสู่ฟังแบบนี้
ครับครับ
ก่อนสิมาจุดธูปตัวหมู่บ้านนี่เนาะตัวห้าเจ็ดเก้าเนี่ยโอ้ยกับฝันว่าได้กินลาบกินก้อยพุ่นแล้ว ฝันจังสี่ก็คือสิมีแนวใดมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคือ
อืม
ขน้ำตามบัวบัวนี่มันสิแม่นเพิ่นมารับรถหันนะ
อืมปูมา
ปูมารับสาบน้ำหันนะ
จ้ะ
มันสิเป็นจั่งซั้นบ่ครับแต่เก่า
จ้ามันสิเป็นจังสัน แต่ว่าเลขตัวนี้เอางามอีหลี เนี่ย
โอ้ห้าเจ็ดเก้างามอะเนาะ
ค่ะห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
เลขงามอีหลี
ห้าเจ็ดเก้านี่สวยมาก
บกล้าตัดจักตัวเขาสิตัดเด้อ สิตัด ห้าเจ็ดเจ็ดหาหลุดนะสิบ่มัก มาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหลุด
อืมตัดสิตัดตัวนี้
ค่ะ
บ่มันสิตัดตัวออกบ่แม่หน่อย
ก็จังว่าหันแหละ
ก็เลยบ่ตัดมันก็บ่หลายตัวบ่ต้องตัดดอกเนาะ
ก็เลยบ่ตัด อ่ะ
มาตัดดอก
แม่เนาะ
เลขมันเท่านี้นึงอะเลขหกหางนึงเนาะเนี่ย
แม่หน่อยเลขบ่หลาย
ค่ะ
หกหางนึงก็เล่นเต็มที่รถนะเล่น แต่ว่าขอย้ำว่าเป็นมันอาจจะเป็นบุญนะเลขอันเนี้ย ส่วนมากมันสิมาแต่บุญคันขอบนคันขอล่างมันก็สิมาล่างหันนะ
ค่ะ
ขอตัวใดใดตัวนั้น
เพราะว่าชุดนี้แม่ขอบนเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะขอบุญ
ส่วนล่างแม่ว่าวันวันที่สิบสาม
ค่ะประมาณนั้นล่ะ
โอ้สิบสิบสามพร้อม
ค่ะความนะพัง
พร้อมปู
แต่แม่สิเฮ็ดก่อนว่าสั่นสิขอแต่เช้าแล้วค่อย
สิเฮ็ดก่อนสิขอก่อน
ค่ะ
จ้ะ เพราะว่าเมื่อของเพิ่นเพิ่นก็สิมีพิธีนับมันหาง เลขกับปลาคือพวกนั่นล่ะ
จักงวดแล้วแม่แม่อยู่ไกลๆที่เป็นเพิ่นให้ถึกมาได้ยินข่าวนำเพิ่นบ่
ได้ยินอยู่กับกับงวดก้อนกับสามห้าห้าสามกับศูนย์ห้าห้าศูนย์ เขาก็มางวดนี้
อืม
จ้ะ ที่เพิ่นติดอยู่หน้ารูปสีขาวเห็นบ่มันก็
โอ้ผู้ใดไปวัดนี่สิเห็นหมด
เห็นหมดทุกคนค่ะ
เดี๋ยวขึ้นป้ายไว้ให้
แต่ว่าทาง YouTube บ่ได้เข้าเนาะ
ครับ
จ้ะมันจะผ่าน
เพิ่งได้ยินข่าวนะครับ
เออ
ก็เล่นแต่ว่าก็ได้ยินไทบ้านเพิ่นบอกอยู่
จ้า
เอาก็ขนาดขี่ไก่มาหาแม่ก็บ่พากันไปตาเลี้ยวไปน่ะเห็นปู่ชีพขาวจะมามาเพิ่นสิเขียนไว้คันเฮาบ่เข้าไปมันก็บ่เห็นเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าก็เข้าไปเพิ่นก็เขียนไว้มันหายเป็นหางเลขผาป้าหั่นนะตลอดนะ
อ๋อ
ก็พร้อมกันเลยแต่เลขเขาตั้งแต่เขาพรรษามาเลยเนี่ย
ค่ะค่ะ
เลขเขากันเพราะว่าแม่ที่
โอ้แต่แต่เขาพรรษามาเลยบ่แม่หน่อยเลขเพิ่นเขา
ค่ะแต่เขาพรรษามาเนี่ยเลข
ภูมิใกล้กันพร้อมเด้
ค่ะพอพุ่มใกล้กันกับเบิ้งอาจเป็นส้มวัดส้มหยางเพิ่นบ่
ค่ะ
เป็นหินศิลาแรงเป็นอีหยังผู้ปุ่
ครับครับ
ค่ะ
นเป็นเพิ่นสิสร้างอีหลีหั่นนะ
ค่ะ
เพราะว่าตามที่เคยติดตามเพิ่นมาตั้งแต่อยู่แพงสีจุ่มสีเนี่ย
อยู่วัดจุมศรีเริ่มแรกเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าที่จุ่มสีเริ่มแรกกับ
กุดแฮ
กุดแฮกับบ้านนี่คือแล้วป่วยหั่นนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ก็เลยเว้ากันว่าเออ สิไปร่วมหั่นนะ เพราะว่าก็บอกเพิ่นอยู่ว่าจุดอยู่นี่มันสิเข้ากันบ่หั่นนะก็เว้ากับเราอยู่ในบ้านบอกกับอาจารย์
ไป
โอ้ครับ
อยู่ พอจุดแล้วคันได้หยังก็คือเข้าไปร่วมเพิ่นนะ
ค่ะเฮาก็ไปสร้างน้ำเพิ่นเนาะ
ร่วมหัวละครั้งจ้ะไปสั่งน้ำเพิ่นห้าบาทสิบบาทก็ดีเท่าได้ก็ดีสินะความคิดของแม่
ค่ะ
พออยู่นี่สถานที่เฮามันก็บ่อำนวย ก็เห็นเห็นนี่ล่ะ
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกแม่อยู่นี่เพิ่นก็ให้คือกันล่ะ
<laughs> มัน มันธุรการดาน จ้า
เพิ่นก็สิสร้างไปหมดล่ะปู่ย่าเนาะ
จ้า
โอ้สถานที่ของเฮานี่ก็ศักดิ์สิทธิ์คักเด้เนาะ
ค่ะก็นั่นอยู่ แต่ว่าก็เฮ็ดว่า คิดว่าสิเข้าหั่นนะหวดเนี่ย ว่าคันคันพ่อเราสิปันนี่เราสิมีเกี่ยวรถหั่นนะ
ค่ะก็บ่แน่
จ้า
ชุดนี้อาจสิไปตรงกับเลขวันที่สิบสาม
คือเป็นอ่อนๆค่ะ จ้า
เลขต้นเงิน
อ่าอาจจะเป็นหางของต้นเงินเพราะว่าต้นเงินสิบแปดต้นพุ่นเด้ สิสินับมาคนถือมันหลายคนถือสามต้นมา
สามตัวเนาะแม่เนาะอู้บ่
ป้าคนถือสามตัวผู้ละแสนสองแสนผู้ละ อะไรเพิ่นลุยนี่ลุยซีนมันนะจ้ะ
บางคนเป็นได้ยินว่าเป็นล้าน
จ้าอันละ เอากับมาล่อบงหางเลขเพิ่น
ค่ะวันที่สิบสาม
สิบสามสิบสองสิบบ้างสิล่าเลิกเพิ่นสีนั่นนะที่คือจังกำหนดการที่เพิ่นเบาให้ พวก
ค่ะ
พศฟังหั่นล่ะจ้ะ
ทำบุญเนาะสิบสองนี่ทำบุญเต็มเต็ม
อ่า
วันที่สิบสามทั้งทำบุญทั้งแห่ต้นเงินทั้งได้โศกเพิ่นว่า
จ้ะ ค่ะหั่นล่ะ จังว่า
แต่ของแม่หน่อยสิจุดเสาร์วันที่สิบสาม
จะคิดว่า
สิขอลาง
สิขอล่าง
ค่ะ
ต้องเอาก้อนเพิ่นหั่นนะ <laughs> กันเอารุ่นเพิ่นเพิ่นว่าเฮานำเพิ่นเฮาก๊อปปี้เพิ่น
ครับเอาก่อนเพิ่นแล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็คือเอาก้อน
เฮาจังไปเปรียบ
เพราะ
เพิ่น
เทียบเบิ่งเนาะครับ
ว่าเฮาก็สิไปร่วมงานน้ำเพิ่นน้ำ
ค่ะ ค่ะจ้าเนี่ย แต่นี่คือ เลขไง
ค่ะ
ครับ
สามตัวบนค่ะ
สามตัวบนรัฐบาล
รัฐบาลแต่ว่าไทยสิไปต่างประเทศก็ได้
ก็แล้วแต่
เมื่อนั้นเดี๋ยวแม่แม่ว่าเอาออกจากอันเลขเจ็ดจ้าเพราะว่าเมื่อนั้นเฮามาไปต่างประเทศไปลาว
จ้า จ้า
หกแปด
จ้า
จุดทูบได้หกหกแปดแปดหกหกเนาะแม่
หกหกแปดจ้ะ จ้า
เมื่อนี้ผู้ใดอยากไป เที่ยวห้าน้อยก็ไปได้
เที่ยวลาวก็ได้
จ้า
มืออื่น เที่ยวลาวมืออื่น
พอดีไปนอนฝันมื้ออื่นก็ไป ประเทศลาวเท่านั้นแล้วค่ะให้ปู่พาไปเที่ยวลาวหนตัว
ไปต่อ
เนาะค่ะ
จ้า นี่
เพราะว่าแม่ ได้แล้วจุดเมื่อวานนี้
ค่ะ
แม่สิ รอดจุดตันเลขล่างอีกวันที่สิบสามเลขสิบ่ได้หลายโต
จ้า จ้า
ก็คือจะให้เลขตัวเดียวกันหมดบ่แม่นว่าสิให้คนละตัวมันสิหลายตัวเนาะแม่เนาะเดี๋ยวสิ
ค่ะมันสิหลายตัวมัน
เอฟ ซี สิบ่มีเงินซื้อ
เอฟซีสิบ่มีเงินซื้อค่ะ <laughs> ก็เห็นใจอะนะ
ค่ะ
เพราะว่าก็อยากทำบุญคือเขามีความสุขเนี่ยเขาบอกเลยคนถือก็คือมีความสุขทางใจด้วยนะ
ค่ะ
ก็ทำบุญ
จ๊ะ
ค่ะ
จังหนึ่งเนาะแม่หน่อยเนาะ
จ้าเป็นบุญบุญทางใจของเฮาจริงๆนะคะ ก็คือคิดว่า เขาแน่นอนนะ เนี่ย
แม่ก็มั่นใจ
ว่ามั่นใจ
เพราะว่าเฮาขอ
งวดนี้มั่นใจที่สุดบ่แม่หน่อย
ถ้าก็มั่นใจก็รอบมันบ่ฝันแล้วเมื่อคืนนี่นะ คันฝัน
มันนิ่งมันบ่ครับ
มันนิ่งเลย
ถ้ามันนิ่งนี่คันเป็นแต่ก่อนนี่มันเข่ามันบ่ครับ
เข้าค่ะ คิดว่าจังได้ก็ต้องเข้า เพราะว่าให้แม่ชีอยู่วัดพอสอ
ครับ
พาโชคกับมนทการมือ
มนตการพารวยแม่น้อยพารวย
มนทการ แม่น้อยผ้ารวย
กล้าพารวย
จ้ะ
กล้า
ค่ะ
กล้าพารวย
กล้าผ้ารวยจ้ะจ้ะ
สอพารวย
ค่ะ
สอพารวย Channel
ผ้ารวย จ้ะ กดติดตามด้วยค่ะเด้อวันที่
สิบสาม
สิบสามค่ะ ตอนเช้าสิมาจุดแต่เช้าเลย กูจุดก่อนเพิ่นหั่นนะจุดแล้ว
ค่ะ
สองตัวล่าง
ค่อยสิไปเปรียบเทียบสองตัวล่างค่ะสิขอขอเลขล่าง
คันคันนั้นเพื่อรถติดหลายเนี่ยเพราะว่าย่านรถติดหลาย
ติดแท้ติดแท้
คันไปพ่อแม่อยู่พุ่น
จ้ะ
เดี๋ยวเขาก็ออกมาคุยกันนอกวัดก็ได้เนาะแม่เนาะเฮ้ยจังได
จ้ะจ้ะ รถติดแท้รถติดแท้มือนั่นน่ะ
แม่นะ <laughs> คิดว่ารถเพราะว่าทางมันทางมันน้อยเนาะแม่เนาะ
ค่ะห้างมันแคบ รถติดอีหลีจ้ะ นี่แหละ
เอาเอาขันมาได้ก็จิมามาหาแม่แต่เช้าแล้วก็ไปพุ่นเนาะค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ขอบคุณแม่หน่อยเนาะค่ะ
จ้า
ครับขอบคุณแม่หน่อยหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้สุขๆมันๆลำลำเรื่อยๆทุกคนนะคะเด้
สาธ
อสาธุ
สาธุสาธ
ุ
สาธุุ